สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องการรีวิว Welcome BSCK วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดปี 2026 นั่นคือ Chevrolet Cruze 2026 ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถซีดานที่มีความน่าสนใจมากที่สุดในตลาดตอนนี้ทั้งในเรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในความสะดวกสบาย และสมรรถนะการขับขี่พร้อมทั้งราคาที่คุ้มค่าเริ่มจากการสำรวจภายนอกของรถกันก่อน เมื่อมองจากภายนอก Chevrolet Cruze 2026 จะมาพร้อมกับดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวทันสมัยไฟหน้าของรุ่นนี้ เป็นแบบเลดโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่ออกแบบมาให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์สปอร์ตพร้อมโลโก้ Chevrolet อยู่ตรงกลางเพิ่มความดุดัน และดูทันสมัยส่วนตัวถังรถมีเส้นสายลวดลายเรียบง่าย แต่ดูหรูหรามีความโค้งมนรอบตัวรถ ช่วยให้รถมีอากาศพลศาสตร์ที่ดีขึ้นและลดแรงต้านลมเวลาขับขี่ ด้านข้างของ Chevrolet Cruze 2026 มาพร้อมล้ออลลอยขนาด 16-18 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยลวดลายล้อออกแบบให้สปอร์ตแต่ไม่เวอร์เกินไปกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า และมีไฟเลี้ยวในตัวเพิ่มความสะดวกสบาย และความปลอดภัยในการขับขี่ส่วนด้านหลังออกแบบให้เรียบง่าย แต่ดูทันสมัยไฟท้ายเลดมีรูปทรงเฉพาะตัวพร้อมช่องปล่อยท่อไอเสียคู่ทำให้รถมีภาพลักษณ์สปอร์ตมากขึ้น เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Chevrolet Cruze 2026 คุณจะพบกับความกว้างขวางที่น่าประทับใจเบาะนั่งบุหนังคุณภาพสูงทั้งด้านหน้า และด้านหลังมีพื้นที่วางขาที่เพียงพอสำหรับผู้ใหญ่ทุกคนแผงหน้าปัดออกแบบทันสมัยมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาด 8-10 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ทำให้การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องง่ายนอกจากนี้ยังมี ระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูงปรับเสียงรอบทิศทางให้เสียงคมชัดและทรงพลัง พวงมาลัยเป็นแบบมัลติฟังก์ชันสามารถควบคุมเครื่องเสียงโทรศัพท์และระบบควบคุมความเร็วคงที่ได้อย่างสะดวกที่สำคัญรถรุ่นนี้ มาพร้อมระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ Dual Zone ทำให้ผู้ขับขี่และผู้โดยสารด้านหน้าได้รับความสบายอย่างเต็มที่ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังมีขนาด 450 470 ลิตรขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสามารถจัดเก็บสัมภาระได้หลากหลายทั้งกระเป๋าเดินทางหรือของชิ้นใหญ่ เมื่อพูดถึงสมรรถนะการขับขี่ Chevrolet Cruze 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน 1.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุดประมาณ 155 แรงม้า และแรงบิด 240 นิวตันเมตรระบบเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อนล้อหน้าทำให้การขับขี่ราบรื่นและประหยัดน้ำมันนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายรูปแบบทั้งโหมดปกติสปอร์ต และโหมดประหยัดพลังงานช่วยให้ผู้ขับขี่ปรับแต่งประสบการณ์การขับขี่ได้ตามต้องการ เรื่องความปลอดภัยถือว่า Chevrolet Cruze 2026 ให้ความสำคัญอย่างมากรถรุ่นนี้มาพร้อมถุงลมนิรภัยรอบคันระบบเบรก ABS ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ESP ระบบช่วยขึ้นทางลาดชันและเซ็นเซอร์ถอยหลัง ซึ่งทำให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ในทุกเส้นทางนอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลนและกล้องมองหลังที่แสดงภาพแบบมุมกว้างเพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกในการถอยจอด สำหรับราคาของ Chevrolet Cruze 2026 ในตลาดประเทศไทยรุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 799,000 บาท ส่วนรุ่นท็อปออปชั่นสูงสุดมีราคาประมาณ 999,000 บาท ถือว่ามีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และสมรรถนะที่ได้รับรถรุ่นนี้เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกล โดยให้ความสะดวกสบายสมรรถนะดีและความปลอดภัยครบครัน สำหรับการใช้งานจริง Chevrolet Cruze 2026 ให้ความรู้สึกขับขี่ที่มั่นคงการเลี้ยวโค้งทำได้อย่างแม่นยำระบบช่วงล่างซับแรงกระแทกได้ดีทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกกระเทือนมาก ขณะขับขี่บนถนนขรุขระเครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีในทุกความเร็ว และเกียร์ทำงานได้ราบรื่นไม่มีอาการกระตุกทำให้การขับขี่ในเมืองหรือบนทางด่วนสะดวกสบายมาก อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจคือการประหยัดน้ำมัน Chevrolet Cruze 2026 ทำได้ดีเมื่อเทียบกับรถซีดานระดับเดียวกัน โดยมีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเฉลี่ยประมาณ 15-17 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพการขับขี่และสภาพถนน ซึ่งถือว่าคุ้มค่าสำหรับผู้ที่ใช้รถเป็นประจำ สรุปแล้ว Chevrolet Cruze 2026 เป็นรถซีดานที่น่าสนใจทั้งเรื่องดีไซน์ภายนอกทันสมัยห้องโดยสารกว้างขวางสะดวกสบาย สมรรถนะดีระบบความปลอดภัยครบครัน และราคาที่จับต้องได้เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหารถซีดานที่คุ้มค่า และตอบโจทย์การใช้งานทั้งในเมืองและเดินทางไกล นี่คือรีวิว Chevrolet Cruze 2026 แบบครบถ้วนทั้งเรื่องของดีไซน์ภายนอกภายในความสะดวกสบาย สมรรถนะการขับขี่ และราคาที่คุ้มค่าถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องการรีวิว Welcome BSCK เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และเทคโนโลยีล่าสุดในอนาคตขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้ว เจอกันในรีวิวครั้งหน้าครับ